อะไหล่ชิ้นต่อไปนะครับที่ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นแป๊บน้ำข้างเครื่องนะครับ ตอนนี้เวลาซื้อดูให้ดีนะครับ มันมีหลายแบบ อันนี้เป็นสำหรับเครื่อง 4JJ1 นะครับ VGS นะครับ 4JJ1 TCX นะครับ VGS Turbo ก็จะมี 3 ช่องนะครับ ท่อไป oil cooler นะครับ ท่อน้ำเลี้ยงเทอร์โบนะครับ แล้วก็ เป็น ท่อที่ต่อมาจาก ตรง วาล์วน้ำนะครับ นี้ถ้าจะให้ทำงานง่ายนะครับ ตอนนี้ผมถอด ชุดหม้อกรองออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไป ก็จะเป็นไดชาร์จนะครับ alternator จะได้ service ได้ง่ายนิดนึง แล้วจะได้เอา ตัว ไดชาร์จออกมาทำความสะอาดด้วยนะครับ การถอดไดชาร์จนะครับก็จะมีนะครับโวลต์เบอร์ 12 ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นเบอร์ 14 นะครับน็อตร้อยแล้วก็มี nut ตัวเมียนะครับอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วก็ต้องถอด ปลั๊กนะครับ ถอดสายไฟนะครับ2เส้นนะครับ มีเป็นปลั๊กแล้วก็เป็น terminal นะเป็นหางปลานะครับอยู่ตรงนี้ ครับหลังจากที่เราถอดไดชาร์จออกไปแล้วนะครับ ก็ โล่งนะครับทำงานง่ายขึ้นเยอะ เราก็จะได้ทำความสะอาดรอบๆนี้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ ในส่วนของ แป๊บน้ำข้างเครื่องนะครับ ก็มีนี่นะครับ น็อตเบอร์ 12 ตัวนี้นะครับ 1 2 3 จุดอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะต้องถอดล้อซะแล้ว แต่ดูแล้ว ล้วงจากข้างบนน่าจะง่ายกว่า นะครับ ก็ จุดที่ยากสุดผมว่าน่าจะเป็นการถอดท่อยางนะครับของ ในตำแหน่งที่มาจาก oil cooler นะครับ แล้วก็มีพอจะมีที่อยู่แหละ พอเราถอดอะไรออกหมดแล้วครับ พยายามจะหามุมตั้งกล้องที่พอจะทำให้เรามองเห็น ด้วยกันได้นะครับ ระหว่างที่ผมถอด ก็ เดี๋ยวเริ่มจาก ท่อน้ำเทอร์โบนะครับ ค่อยๆบิด ท่อก็เนี่ยครับกรอบหมดแล้ว ตามอายุ ตัวนี้ผมคิดว่าผมจะเปลี่ยนเป็นท่อซิลิโคนนะครับ แต่ยังไงเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งก่อน ว่าพอไหวไหม แต่ดูจากมุมโค้งแล้วเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไร ไม่ใช่ท่อที่ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่ไม่เลี้ยวเยอะด้วย ออกแล้วหนึ่งนะครับ ก็ ดูแล้วท่อยางตรงนี้ยังถอดยากนะครับยังไงเดี๋ยว เราลองถอด พวก น็อตตรงพวกนี้ก่อนนะครับ น็อตที่ยึดแป๊บน้ำทั้งหมดก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมคลายออกก่อนน้อยหนึ่งแล้วนะครับ ง่ายขึ้นมานิดนึง เผื่อถ้าเกิดเราขยับท่อน้ำ ตัวแป๊บน้ำก่อนแล้วเนี่ยอาจจะมีมุมที่เรา ถอดสายยางได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ตัวข้างถอดแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวตัวที่อยู่ล่างสุด น่าจะยากนะครับสงสัยต้องพยายามถอด ท่อยางให้ ได้ก่อน ถอดได้ละหนึ่งท่อ โอเคครับได้ละ ดูแล้วทีนี้เราน่าจะมีมุม ที่ทำให้เราถอดท่อยาง ตัวในได้แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยไม่รู้คีมตัวเล็กจะเข้าได้ไหม โอเคครับยังไงเดี๋ยวเราเอา แป๊บน้ำออกมาก่อนแล้วกันน่าจะมีที่ทำงานมากขึ้นนะครับ ในที่สุดก็ ออกมาจนได้ครับ แป๊บน้ำข้างเครื่อง นะครับ นี้เดี๋ยว ในส่วนของท่อยางด้านในเนี่ยเดี๋ยวต้อง พยายามหาวิธีอีกทีก่อนนะครับตอนนี้ในส่วนของ พวกท่อน้ำข้างเครื่องนะครับแล้วก็พวกท่อน้ำเทอร์โบนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวท่อยางนะครับให้เป็น ซิลิโคนนะครับ อันนี้ เป็นท่อที่มาจาก ทางข้างๆ oil cooler นะครับ มี2ตัวตัวนอกตัวในนะครับเข้ากับตัวแป๊บน้ำตัวใหญ่ ตัวนี้รูใน16มิลนะครับ ที่ผมซื้อมา แต่ว่าตรงเนี้ยวัดได้อยู่ประมาณ16ปลายๆถึง17มิลนะครับอันนี้ ปลายนี้ของเดิมในสภาพเดิมเนี่ยผุมาแล้ว ครับก็เปลี่ยนซะก่อนแต่ยังไม่รั่วนะครับ ผุตรงปลาย อันนี้ก็ย้ายแบล็กเก็ตมาให้เรียบร้อยนะครับ จุดติดตั้ง แต่ว่าไขไว้แค่พอดีพอดีก่อน เดี๋ยว เวลาประกอบเข้ากับรถจะได้ง่ายขึ้นนะครับ แป๊บน้ำเทอร์โบนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ท่อตัวนี้ diameter ใน 9.5 นะครับ เสียดายว่าหาสีน้ำเงินเหมือนกันไม่ได้ สีน้ำเงินที่ผมมีอยู่จะเป็น 10 มิลนะครับตัว diameter ในของ ท่อนะครับ ท่อก็จะหนาขึ้นนิดนึงนะครับ เป็นผ้าใบ 4 ชั้นนะครับ จากของเดิมที่เป็นน่าจะเป็น 2 ชั้น นะครับ มองไม่เห็นและเก่าหมดแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวลองไปใส่ดูที่รถกันนะครับ ก็สำหรับ ท่อที่เราเตรียมไว้นะครับ คู่แรกที่เป็นท่อขนาด diameter ใน 16 มิลนะครับ ก็จะเป็นคู่นี้ น่าจะเป็นแป๊บน้ำที่ลงมาจากทาง EGR Cooler นะครับ ก็ เดี๋ยวใส่คู่นี้ก่อนอย่างแรกนะครับ แล้วก็ที่ห้อยมาตอนนี้ก็คือแป๊บน้ำเทอร์โบนะครับ ที่จะเข้า คือณตอนนี้ยังหาอะไหล่ไม่ได้นะครับ ก็เลยเดี๋ยวใช้ไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ เดี๋ยวค่อยๆใส่ทีละตัว ในส่วนของการ เปลี่ยนตัว ท่อน้ำแป๊บน้ำข้างเครื่องนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตกลงสรุปว่าสายด้านในนะครับ ที่ผมพอจะแปลงเป็นซิลิโคนได้ แต่ว่า พอมันมุมมันงอเยอะเนี่ย ก็เลยต้อง เอาเข็มขัดไปช่วยรัดนะครับ กันท่อมันตีบนะฮะ อย่างที่สังเกตเห็นได้ในรูปนะครับ ในวิดีโอนะครับ ด้านนอก ยังต้องใช้ท่อเดิมเพราะมุมเลี้ยวมันค่อนข้างเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าท่อน้ำไหลกลับของเทอร์โบท่อน้ำไหลออกเทอร์โบเนี่ย ด้านล่างเนี่ยได้อยู่นะครับ ก็พอจะใช้ได้อยู่ ครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะค่อยๆประกอบนะครับ ก็เริ่มจากไดชาร์จก่อนนะครับ ตัวน็อตนะครับทั้ง 3 จุดนะครับ ค่า torque อยู่ที่ 25 นิวตันเมตรนะครับ ก็ค่อยๆขันไปหรือว่าขันพอตึงมือก็ได้อยู่นะครับ โอเค